รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ คนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันพุธ 16 พฤศจิกายน 2565 ปุ๊กสมาพรชูกิจ และทีมงาน Farm Channel มาแล้วนะคะ วันนี้เชื่อว่าหลายคนสดใสเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายอาจจะมีข่าวดีนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆ ในรายการของเราค่ะ เรื่องราวดีๆ ที่ทำให้การทำเกษตรเป็นเรื่องง่ายรออยู่ ช่วงแรกไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เป็นประธานพิธีเปิดโครงการประชุมการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสู่ความเข้มแข็งพร้อมมอบนโยบายการปฏิบัติราชการในปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ให้แก่ข้าราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมตรวจบัญชีสหกรณ์โดยมีนายประยูร อินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายวิสิตศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นางสาวอัญมณีธิรสุตรองอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องณห้องประชุมสำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์กรุงเทพในการนี้ได้มีการมอบนโยบายการดำเนินงานแก่กรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมตรวจบัญชีสหกรณ์แบ่งเป็นนโยบายด้านการส่งเสริมพัฒนาและการกำกับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรประกอบด้วย 1. ผลักดันให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการดำเนินธุรกิจกับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมากขึ้น 2. เพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร 3. การบริหารองค์กรด้วยหลักธรรมาภิบาลและ 4. การแก้ไขข้อบกพร่องของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรนโยบายด้านการตรวจสอบทางการเงินและการบัญชีประกอบด้วย 1. พัฒนาระบบการตรวจสอบบัญชี 2. ให้ความสำคัญกับการกำกับดูแลและตรวจสอบคุณภาพการสอบบัญชีสหกรณ์ 3. พัฒนาความสามารถด้านการเงินการบัญชีและการควบคุมภายในแก่สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและเกษตรกร และ 4. มุ่งพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีด้านการบัญชี เพื่อให้บริการแก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร มีเป้าหมายในการพัฒนาให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้เพิ่มขึ้น โดยมุ่งเน้นให้เกษตรกรรวมกลุ่มกัน ช่วยเหลือตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในรูปแบบของการสหกรณ์ สร้างความเข้มแข็งให้แก่องค์กรของชุมชน โดยส่งเสริมให้นำแนวทางการตลาดนำการผลิต การส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ และการนำเทคโนโลยีการเกษตร มาประยุกต์ใช้ในกระบวนการผลิต เพื่อลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่าย สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งสร้างระบบการเงินการบัญชี ที่มีเกณฑ์การตรวจสอบบัญชีตามมาตรฐานสากล ให้แก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรนำไปใช้ปฏิบัติ สร้างความเชื่อมั่นให้สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร
สำหรับการปฏิบัติงานในปีงบประมาณ 2566 นะครับ ให้กับกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ในการที่จะมุ่งเน้น การสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์และก็กลุ่มเกษตรกร โดยใช้แนวทางของการ พัฒนาบุคลากร ตลอดจนการปรับปรุงระบบการบริหารจัดการรวมไปถึงระบบของการ บัญชี เพื่อให้เกิดความโปร่งใสเป็นมาตรฐาน และให้มีการตั้งหน่วย งานเฉพาะกิจหรือหน่วยเฉพาะกิจนะครับในการเข้าไป ตรวจ สหกรณ์ที่เริ่มมีปัญหา ในเรื่องของการประกอบธุรกิจ เพื่อที่จะไม่ให้ปัญหาลุกลามจนกระทั่งมีผลกระทบ
เจ้าที่เจ้าฐานปลูกข้าวปีนี้อยากได้ข้าวพันธุ์ดีๆจากไสน้อ โอ้ย
นู่นไปทางคนนู้น
อยากได้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ไปที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครสิครับ
ฮะเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี
นี่เลยเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครผ่านการรับรองมาตรฐานจากกรมการข้าว
ทนทานต่อสภาพแวดล้อมพร้อมคัดสรรสู่ชาวนาไทย สนับสนุนข้าวไทยเกษตรที่ใช่ต้องใช้เมล็ดข้าวพันธุ์ดี
ที่นาก็มีเท่ากันทำนาก็ทำพร้อมกันไถหว่านปักดำก็เหมือนกัน
พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวทำไมไม่เหมือนกันข้าวเยอะข้าวน้อย คุณภาพข้าวที่ได้ ก็ต่างกันลิบลับแล้วมันต่างกันตรงไหน
นั่นไง
อ๋อแค่เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวจากกรมการข้าวมาปลูกแบบเดิมแค่นี้ก็จบแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีของกรมการข้าวต้องผ่านกระบวนการผลิตและควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนการผลิตเพื่อให้เชื่อมั่นว่าได้ตามมาตรฐานของกรมการข้าว
อ๋ออย่างนี้ต้องเปลี่ยน
ข้าวปลูกพันธุ์ดีเชื่อมั่นกรมการข้าว
เฮ้ย ไม่ไงเจ้าฟ้าไปใส่
สิเฝ้าเขาไปปลูก
เห็นบ่ล่ะเจ้าแสงแต่เคมีสุขภาพเลยบ่ดีเดี๋ยวนี้ให้กระปลูกเขาอินทรีย์กันหมดแล้ว
ฮะเขาอินทรีย์มันปลูกจังได
บ่ยากบ่ยากว่าแล้วก็ไปมา
ปลูกข้าวอินทรีย์ต้องมีดินดีเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีน้ำดีจากแหล่งธรรมศาสตร์บ่ใส่สารเคมีดูแลด้วยปุ๋ยอินทรีย์
ซ้ำนี่เจ้าก็ได้ข้าวอินทรีย์คุณภาพดี ถ้าอยากรู้ข้อมูลเรื่องข้าวอินทรีย์หลายกว่านี้ก็อย่าลืมไปกรมการข้าวเด้อ
ติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจไปแล้วช่วงหน้านะคะ เรื่องราวดีๆ จากสปก.แต่ว่าเราทำเป็นซีรีส์เบาสมองให้เข้าใจง่าย สักครู่กลับมาชมด้วยกันค่ะ